สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa แล้วก็เพจ Facebook Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวนะฮะ คลิปนี้นะฮะผมอยู่ที่ Super Leasing ที่พังโคนนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถ นี่ Grand Filano นะครับ แล้วก็ Yamaha Finn นะครับ ที่หลายๆ คนบ่นว่ามันหารถยากนะครับ มันขาดตลาดมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่นะฮะ Grand Filano Hybrid นะครับที่หลายๆ คนบอกว่า หายากนะครับ หายากมากนะครับ ต้องจองหลายเดือนนะครับ แต่ว่าที่นี่นะฮะที่ Yamaha Super Leasing พังโคนนะครับที่อำเภอพังโคนที่จังหวัดสกลนครเนี่ยก็คือมีนะครับมีเยอะด้วยนะครับหนูมีในสต็อกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีดำด้าน ตัวสีน้ำเงินนะฮะสีอันนี้ก็คือสีใหม่นะครับ แล้วก็สีเทาแลมโบเบาะแดงนะครับ แต่ว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยรวมถึงสีแดงข้างในเนาะ ทั้ง 4 รุ่นเนี่ยทั้ง 4 สีทั้ง 4 สีเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไม่มี ABS นะครับ เป็นรุ่นเขาเรียกอะไรนะ รุ่น standard เนาะ รุ่นนี้จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 58,600 บาทนะครับ ที่ Yamaha Super Leasing พังโคนขายราคานี้นะฮะขายราคาตามหน้าเว็บไซต์นะฮะไม่มีบวกเพิ่มเนาะ แต่ว่าราคานี้ยังไม่ได้บวกในเรื่องของภาษีทะเบียนประกันนะฮะแล้วพวกพรบต่างๆเนาะ ก็ถ้าเวลาท่านผู้ชมมารับรถก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักไม่เยอะนะฮะไม่เยอะประมาณ 2,000 บาทประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้แล้วก็ส่วนในเรื่องของตัว ABS เองเนี่ย ABS เองเนี่ยต้องจองนะครับต้องจองเพราะว่ามีความต้องการสูงมากเนาะรถที่เข้ามาก็ส่วนมากก็มาตาม คำสั่งจองนะครับนะ ก็คนที่จองไว้ก็จะได้ก่อนเนาะส่วนคนที่ไม่ได้จองไว้ก็ต้องลุ้นเนาะว่ารถมันจะมาทีละ10 คัน 20 คันหรือยังไงนะครับ แต่ว่าในตัว standard เนี่ยตัว SD เนี่ยก็คือมีเลยนะครับมีเยอะด้วยนะครับที่นี่ อย่างสีเทาแลมโบนะครับสีเทาเบาะแดงคันนี้นะฮะที่หลายคนบอกว่าหายากนะครับ ที่ไหนก็หาไม่ได้นะฮะ ที่สกลนครนะครับ ที่อำเภอพังโคนเนี่ยมี นะครับ ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เอ๊ะทำไมมันขาดตลาดนะฮะมันมีปัญหาอะไรนะฮะ มันจริงไหมที่เขาว่าปัญหาโควิดปัญหาอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันเกิดจากการขาดแคลนแร่ธาตุที่เอามาทำเซมิคอนดักเตอร์นะครับ หรือว่า อุปกรณ์ที่ทำ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วรถคันหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบเป็นคันหนึ่งคันได้เนี่ยมันจะต้อง มีชิ้นส่วนหลายๆ ชิ้นส่วนมารวมกันนะครับ แล้วปัจจุบันเองเนี่ยเขาก็เหมือนเขาเรียกอะไรเป็น dealer เนาะระหว่าง ก็คือจะมีโรงงานย่อยอะโรงงานย่อย ตามประเทศต่างๆ แล้วก็เอามารวมกันเป็นรถหนึ่งคันนะฮะ ทีนี้พอมันขาดอะไรที่ว่าเนี่ยขาด chipset อิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้มันประกอบเป็นรถไม่ได้นะฮะถึงเราจะมีล้อมีเครื่องยนต์มีอะไร แต่ว่ามันขาดไอ้ตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำให้มาประกอบเป็นหนึ่งคันได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยขาดตลาดนะครับ ขาดตลาดไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เห็นเขาก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่เนาะว่าจะทำยังไง ไม่ใช่แค่ YAMAHA นะครับที่มีปัญหา Honda เองก็มีปัญหานะฮะ Honda เอง Kawasaki เองนะครับที่จริงมีปัญหาหมดเลยนะครับ รวมถึงรถยนต์ด้วย แล้วก็รวมถึงพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในมือถือนะครับ อย่างตัวมือถือเองเนี่ยอย่างอะไรนะ iPhone ใช่ไหมที่เขาประกาศออกมาแล้วว่าอาจจะไม่ได้มีการทำรุ่นใหม่ในปีนี้เนาะอาจจะเป็น iPhone 13 อะไรของเขาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ขายของเดิมไป แต่ว่าอาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับ ก็ไม่แปลกเนาะเพราะว่ามันของมันมีความต้องการสูง แต่ว่าจำนวนมันมีไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นราคามันต้องสูงขึ้น นะครับ แต่ที่ Yamaha Super Leasing พังโคนเองเนี่ยยังขายราคาเท่าหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับทุกรุ่น standard ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ58,600 บาทนะครับ ส่วนรุ่น ABS นะครับ บอกราคาไว้เลยเนาะ รุ่น ABS เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 63,100 บาทนะครับ ซึ่ง ABS ก็จะมี 2 สีเนาะจะเป็นสี คล้ายๆกับสีชมพูชมพูสีโอรสนะครับคันหนึ่งแล้วก็ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ คล้ายๆสีเปลือกมะขามประมาณนี้แหละ นะฮะ นี่ แล้วก็ Yamaha Finn ก็มีนะครับนี่มีสต็อกไว้เยอะเลยนะครับ มีเยอะมากนะครับที่นี่นะฮะนี่สีเทาแลมโบที่ว่าหายากนะครับ ที่นี่มีเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในโชว์รูมนะครับ นี่ สีเทา สีดำเส้นเขาเรียกอะไรนะ สีดำด้านเนาะดำด้านแล้วก็พวกเส้นตัวเนี้ยจะเป็นสีแดงนะครับ ก็มีเนาะที่จริงมันจะมีสีดำอีกดำหนึ่งจะเป็นสีดำมันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ในสต็อกหรือเปล่าเนาะ น่าจะมีนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ให้ท่านผู้ชมลองติดต่อเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่เขาดูนะฮะ แต่เบื้องต้นถ้าใครต้องการสีตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เนาะสีแดงสีน้ำเงิน สีดำด้าน สีเทาแลมโบเนี่ยก็คือสามารถ มาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ มารับรถไปได้เลยนะครับ ตามราคาที่บอกไว้นั่นแหละเนาะคันนี้ราคา58,600 บาท นะฮะนี่ก็ ราคาตามนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของอะไหล่ก็ต้องลุ้นกันเนาะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ คือตามข่าวนะครับที่ตามข่าวที่เขาบอกมา ก็คือแร่ธาตุที่เอามาทำเนี่ย มันดันไปอยู่ในยูเครนใช่ไหม ยูเครนอยู่ในรัสเซียนะฮะซึ่งเขากำลังทำสงครามกันอยู่ไง ก็จะมีปัญหาว่าถ้าคุณไม่อยู่ข้างเราเราจะ อาจจะไม่ให้แร่ธาตุอะไรประมาณนี้แหละเป็นในเรื่องของ เรียกว่าสงครามการค้าเนาะสงครามเศรษฐกิจนะฮะ อันนี้ก็คือฟังข่าวมาอีกทีนึงนะครับ ส่วนความจริงเป็นยังไงก็ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆคือไอ้ ชิปอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็คือขาดแคลนแน่นอนนะครับแต่ที่ซุปเปอร์ลิสซิ่งพังโคนเนี่ยก็คือเขาสต็อกไว้เยอะนะฮะทั้งตัวแกนฟิลาโนตัวเนี่ย XSR นะฮะก็มีครบทุกสีนะแล้วก็ตัวเนี่ย ตัว R15 เองก็มี นะครับ MT15 นู่นข้างหลังนู่นก็มีนะครับแล้วก็ฟินนะฮะ ฟินเนี่ย นอกจากผลิตมาเป็นจำนวนเยอะเนาะก็เลยทำให้ มันก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่ นะครับอย่างรุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นลายโฉมก่อนนะครับถ้าใครชอบสีแดงสีน้ำเงินสีขาวอะไรแบบนี้นะฮะที่นี่ก็มีนะฮะ แล้วก็สีใหม่ก็มี นะครับ มีรถรุ่นหนึ่งอยากพามาดูนะครับ นั่นก็คือนี่ ฟิลาโน่ ไม่ใช่สิฟีโน่ ฟีโน่ก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามัน มีปัญหาในเรื่องของการผลิตนี่แหละนะฮะก็เท่าที่หาได้ณปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นรถค้างสต็อกเนาะอย่างคันนี้นี่คันนี้ จะเป็น รุ่นที่ เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะฮะซึ่ง น่าจะเป็นรุ่นเดียวมั้ง รุ่นเดียวของฟีโน่เนาะที่เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับอยู่ที่นี่ก็มีนะฮะนี่เขาก็ยังเก็บสต็อกไว้อยู่ นะครับ ก็คือที่ซุปเปอร์ลิสซิ่งที่บางโคนเองเนี่ยเขาเป็น ศูนย์บริการขนาดใหญ่เนาะก็มีเนี่ยพวกอะไรต่างๆขายออนไลน์ก็มีนะฮะแล้วก็รถ ตัวรถเองเนี่ยเขาก็สต็อกของไว้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ รวมถึง รถแปลกๆที่หลายคนบอกว่ามันแปลกตัวคิวบิกเนาะไอ้ที่หน้าตาประหลาดๆที่นี่ก็มีนะฮะ มีเยอะเลยนะครับ นี่สีน้ำเงินนะสีดำอ๋อไม่ใช่ดำมันอันนี้ดำด้านเนาะดำด้านดำแดง นะฮะสีน้ำเงินน้ำเงินด้านๆนะฮะแต่ว่าสวยนะ สีน้ำเงินก็ สีมันกระจ่างตาดี <laughs> โอเค ถ้าใครหารุ่นไหนอยู่นะครับที่นี่ก็ มีนะฮะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับส่วนเรื่องของราคาก็ขายตาม ราคาหน้าเว็บไซต์นะฮะอีกรุ่นหนึ่งนี่ NMAX นะฮะ NMAX 155 นะครับที่นี่ก็มีรถเลยนะครับตอนนี้จะเหลืออยู่สองสีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ2หรือ3สีนี่แหละนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น ABS เนาะ ABS ก็ราคา 64,000 ประมาณนี้ 64,000 บาทนะครับ ABS สีดำด้านล้อทองใช่ไหม ABS มันก็ ABS อยู่แล้วเนาะไม่ใช่ อันนี้จะเป็นตัวNMAX มันจะมีสองรุ่นนะฮะจะมีรุ่น Connected กับไม่ใช่ Connected อันนี้เป็นรุ่นไม่ใช่ Connected นะครับ Connected ก็คือตัว ที่เอามาใช้เชื่อมต่อกับมือถือนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่า NMAX ก็มี ABS มาให้นะทั้งตัวเริ่มต้นและตัวท็อปนะครับ นี่ แล้วก็รถรุ่นอื่นมีรุ่นไหนอีกอะ MT15 นะฮะ MT15 ก็มีอยู่แล้วนะครับที่นี่ก็มีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู Grand Filano ดีกว่า Grand Filano นะครับรถที่หลายๆคนต้องการนะครับ นี่ที่นี่ก็มี นะฮะ แล้วก็ฟินต้นนี้ขายดีนะฮะขายดีมากฟิน YAMAHA ฟินนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เป็นกระแสหรือเปล่าเนาะที่ทาง Honda เองก็มีปัญหาในเรื่องของการผลิตเช่นกันนะครับ ตัวเวฟเองก็ขาดตลาดนะฮะ ก็เลยทำให้ผู้บริโภคมาใช้ฟินหรือเปล่าก็มีส่วนนะ นี่ อันเนี้ยก็คือโชว์รูมใหญ่นะฮะโชว์รูม นะครับนี่ โชว์รูมใหญ่นะครับใกล้ๆกันก็จะเป็น ยามาฮ่าสแควร์นะครับเจ้าของคนเดียวกันนี่แหละนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาก็มาติดต่อที่นี่ได้นะครับที่นี่ก็มีรถ หลากรุ่นหลายสไตล์นะครับ เนี่ยอย่างคันนี้นะฮะ คันนี้เองจูปิเตอร์เองนะฮะ ที่นี่ก็มี นะครับที่นี่ขาย 48,000 บาท นะครับจูปิเตอร์ก็จะมี2สีเนาะมีสีขาวแล้วก็สีแดงที่อยู่ฝั่งด้านนู้นนะฮะ อันนี้ก็ฟินนะฮะฟินล้อแม็ก 45,000 ใช่ไหม ฟินล้อแม็กนะฮะ นี่ไงจูปิเตอร์สีแดงนะครับก็จะมี2สีนี่แหละสีขาวกับสีแดง นะครับถ้าใครหาอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาในเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ที่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฟินอีกคันหนึ่งนี่ น้ำเงินดำขาวนะครับ ถ้าใครชอบสีที่ไม่เหมือนใครคันนี้ก็โอเคอยู่นะ นี่ ล้อซี่ดิสหน้านะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่นะประมาณ40,000 43,000เนาะแล้วก็ข้างบนนี้นะครับ สีเขียวก็มีนะครับสีเขียวก็โดดเด่นเหมือนกันนะฮะ ฟินสีเขียวนะครับสีเขียวล้อแม็ก 45,000 บาท 45,500 นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยผมชอบตัวนี้ผมชอบสีนี้แหละนะฮะผมทำคลิปก่อนก็สีนี้นะฮะสีเทานะอย่างที่ผมอธิบายไปนะฮะว่า มันจะมีพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม YAMAHA ฟินแกไปทำล้อนะไปทำล้อสีน้ำเงินมันสวยมากนะครับคันนี้ฟินสีเทาน้ำเงินล้อแม็กดิสเบรกหน้าราคา 45,500 นะครับก็ไม่แพงเลยนะครับที่นี่ขายตามที่ซุปเปอร์ลิสซิ่งบางโคนขายราคาตามหน้าเว็บไซต์นะฮะ ก็ไม่ได้มีชาร์จมีบวกอะไรเพิ่มนะฮะ นี่สีเขียว Grand Filano สีเขียวก็ยังอยู่ นะครับนี่ สีเขียวหรือสีฟ้า ถ้ามองผ่านกล้องมันจะออกสีฟ้าๆเนาะแต่ว่าสีจริงมันจะออกเขียวเขียวๆนะฮะแล้วก็นี่ผมชอบคันนี้ชอบสีแดงนะฮะ นี่แดงมันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสีดำนะฮะ สีมัน แบบเขาเรียกอะไรนะแดง Ducati นะ สีมันจ้าบดีนะครับ สีมันสวยดีนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครหารถรุ่นไหนอยู่ก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของค่าส่งค่าอะไรก็ รายละเอียดต่างๆ ก็ลองปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกัน ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ